วิธีการที่สำคัญนะครับ ควรทำก่อนปล่อยปลานะครับ ถ้าเป็นบ่อเก่าแบบนี้นะครับ ผมหญ้าขึ้นรกนะครับ หนาทั้งผักบุ้งนะครับ เราควรสูบน้ำให้แห้งนะครับ และจับปลาเก่าออกให้หมด โดยเฉพาะปลาช่อนอย่าให้มีนะครับ ปลาช่อนปลาดุกอย่าให้มีนะครับ สูบจับออกให้หมดตัดหญ้าให้สะอาดนะครับผม และก็หว่านด้วยปูนขาวนะครับ อย่าให้ปลาเหลืออย่างเช่นบ่อทางนู้นนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาบ่อตรงนี้นะครับผม ข้อดีที่ของการทำแบบนี้ก็คือ ปลาของท่านจะเหลือเยอะนะครับผมจะไม่โดนปลาช่อนกิน และจะไม่โดนงูหรือนกกินนะครับ ปลาของท่านจะเหลือเยอะนะครับผม เปอร์เซ็นต์รอดและกำไรของท่านก็จะเหลือเยอะด้วยนะครับผม หลังจากนี้นะครับผมเราก็หว่านปูนขาวทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 7 วันนะครับ แล้วก็เอาน้ำลงนะครับ 2-3 วันเราก็ปล่อยปลาได้เลยนะครับสำหรับบ่อเก่านะครับสำหรับบ่อเก่าที่สูบไม่ได้หรือไม่มีเวลาสูบ เราก็อนุบาลปลาไว้ในกระชังก่อนที่เราจะปล่อยนะครับ อนุบาลปลาไว้ในกระชังก่อนที่เราจะปล่อย แต่การอนุบาลปลาในกระชังเราควรแช่กระชังก่อนนะครับ ทิ้งไว้ 1-2 อาทิตย์ให้ตะกอนและตะไคร่น้ำจับกระชังก่อน เราจึงจะปล่อยปลาได้ แต่เราก็ต้องให้อาหารทุกวันด้วย เพราะว่าปลาอยู่ในกระชังนั้นเขาหาอะไรกินเองไม่ได้ เรากินอาหารจากคนอย่างเดียว เราควรให้อาหารอย่างสม่ำเสมอไม่ควรขาดนะครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นก็ตัดหญ้าทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็หญ้าก็จะแห้งทิ้งไว้ 2-3 วันหญ้าก็จะแห้งแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำลงหญ้าก็จะลอยขึ้นนะครับ เวลาเราทีนี้เราจะเอาออกก็ได้หรือไม่เอาออกก็ได้ ถ้าเราไม่เอาออกก็จะย่อยเปื่อยสลายเป็นอาหารจากปลาอาหารจากธรรมชาติของปลา ถ้าเราออกก็เดี๋ยวก็จะไปรวมกันที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะเอาขึ้นง่ายเอาออกง่ายนะครับผม นี่เราก็จะปล่อยปลาได้แล้วสำหรับบ่อนี้นะครับผมวิธีการง่ายๆนะครับ ในการเตรียมบ่อก่อนปล่อยปลาปลาของท่านจะเหลือเยอะนะครับ อันนี้ก็ต้องเวลาไปเลือกซื้อพันธุ์ปลาก็ควรเลือกซื้อฟาร์มที่ไว้ใจได้นะครับผมไม่โกงจำนวนนะครับ ได้มาตรฐานนะครับผมแล้วก็พันธุ์ปลาดีนะครับ ควรเลี้ยงนะครับ ควรศึกษาว่าปลานี้แต่ละชนิดนะครับ เหมาะเลี้ยงบ่อแบบไหน เหมาะเลี้ยงกระชังแบบไหน บ่อดินบ่อปูนบ่อซีเมนต์บ่อพลาสติกนะครับ ควรศึกษาก่อนว่าปลาของท่านที่จะเลี้ยงเหมาะเป็นบ่อแบบไหน ผมก็ลงวิดีโอนะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ ผมวิธีการให้อาหารเรื่อยๆ ไปย้อนกลับดูได้นะครับผม วันนี้ก็พามาดูครับผมวิธีการเตรียมบ่อก่อนลงปลานะครับ สำหรับท่านใดที่จะเลี้ยงขายควรเลี้ยงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ควรเลี้ยงรวมนะครับ เพราะจะเห็นผลชัดดูแลง่ายครับผมเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านเลี้ยงแยกนะครับ ผมเพราะปลาแต่ละชนิด การกินอาหารความไว ต่างกันนะครับ การระยะเวลาการจับต่างกันนะครับ ถ้าท่านเลี้ยงแยกจะดีมากครับผม จะง่ายในการจัดการนะครับ สำหรับบ่อใหม่ผมก็เคยแจ้งไปแล้วบ่อใหม่ง่ายนะครับ ผมก็คือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ลงมูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ลงไปเลยนะครับสำหรับบ่อใหม่นะครับบ่อเก่าก็สามารถทำได้หลังจากนั้นเราก็หว่านปูนขาวนะครับ ทิ้งไว้7วัน หลังจากนั้นเอาน้ำลงทิ้งไว้1เดือน จากนั้นนะครับ ผมก็น้ำกับมูลสัตว์ปูนขาวจะทำปฏิกิริยากันนะครับ จะทำให้เกิด ไรแดงเกิดแพลงก์ตอนนะครับทำให้น้ำใสขึ้นนะครับ ถึงท่านใดที่ลงน้ำไปแล้ว แต่น้ำไม่ใสก็ลงตาแบบนี้ได้ครับ ผมจะทำให้น้ำตกตะกอนนะครับ น้ำใสนะครับ เป็นวิธีทำน้ำใสนะครับ ผมน้ำหมักชีวภาพลงได้เรื่อยๆครับผมไม่ต้องกลัวครับน้ำหมักชีวภาพดีมากครับ แล้วก็พืชน้ำควรลงนะครับ ก็จะทำบำบัดน้ำให้ใส นะครับ แล้วก็เป็นอาหารของปลากินพืชครับสำหรับพืชน้ำไม่ว่าจะเป็น ผักบุ้งนะครับ จอกเหนอะไรประมาณนี้นะครับ ผม ก็พามาดูครับผมวิธีการเตรียมบ่อก่อนลงปลานะครับ ที่ถูกต้อง และควรทำมากที่สุดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจับปลาธรรมชาติกันครับปลาช่อนที่กระโดดไปกระโดดมาช่วงฝนตกนะครับอยู่บ่อนี้ครับผม ประมาณนี้ครับท่านใดที่เห็นสมควรว่าเป็นประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมช่วยแชร์เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนอื่นได้รู้ได้รับชมและรับทราบนะครับผม ประมาณนี้ครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ